สวัสดีครับ วันนี้พบกับแมนแล้วก็ Toyota Hilux Revo ตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ MID เนาะตัวนี้พามาดูไม่มีอะไรเลย ก็มาดูว่า เขาปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรในตัว สองจุดสี่ MID PRERUNNER บ้างนะครับ จะคุ้มค่ากับราคาค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไหมนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย ที่เขาปรับเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็น อันนี้มาเข้ามาใกล้ๆเลยครับผม เซ็นเซอร์ความปลอดภัยที่กันชนหน้านะครับ ขวาแล้วก็ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะช่วยเตือนมุมอับเนาะด้านหน้าสองจุด แล้วก็ที่เพิ่มข้างใน อย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้งานนี้เลยครับผม ให้ มาแล้วแน่ๆนะครับ เซ็นเซอร์ท้าย สี่จุด ไม่ต้องกลัวว่าตอนถอยมันจะ ไปโดนไปตำไปอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยช่วยเตือนให้แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งภายในมาดูภายในกันเลยดีกว่า ภายในของ สองจุดสี่ MID PRERUNNER ตัวเก่า ที่เห็นกันเลยก็คือเป็นผ้า แต่ภายในเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง คู่หน้าเป็นครับ คู่หน้าเป็นเบาะหนัง เรียบร้อยพร้อมกับเดินตะเข็บสีเงิน สวยงามแล้วก็เพิ่มความพรีเมียมหรูหราด้วย เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ ทำให้การปรับเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูพรีเมียมดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะ แค่สองอย่างแค่เนี้ย ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นคือ body หรือว่ามิติภายในนะครับกว้าง สบายเข้าออกสบายแน่นอนนะครับ หน้าจอ หน้าจอสัมผัสเหมือนเดิม มาแน่ๆครับหน้าจอนะครับ กล่อง cool box ก็ยังอยู่นะครับ กล่อง cool box กล่องเก็บความเย็นก็ยังอยู่ นะครับ หัวเกียร์ก็สวยเลยตัวนี้มานะครับ พวงมาลัย multifunction แยกซ้ายขวาเลย ไม่ต้องห่วงว่า จะคอยพะวงเวลาขับรถแล้วต้องย้ายมือไปเปลี่ยนห้องอ่าจอเครื่องลงเครื่องเล่นนะครับ ไม่ต้องอยู่ที่นี่หมด ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด แล้วก็พวกระบบความปลอดภัยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส ก็ยังมี อี บี ดี ก็ยังอยู่นะครับ วี เอส ซี ที อาร์ ซี อ่ามาหมดครบหมดแล้วก็ เอส เอ ซี นะครับช่วยออกตัวบนทางลาดชันเนี่ย มาแน่ๆนะครับแล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือ ถุงลมสามตำแหน่งนะครับ ความปลอดภัยมาแน่นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ภายในสวยมากนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ก็ถือได้ว่า ช่วงปลายปีนี้ ตลาดกระบะดูเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าทางโตโยต้าเขาเริ่มขยับละมีการปรับออปชั่นมีการปรับฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองมาดูว่า อ่าที่เขาเพิ่มใส่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่ามันคุ้มค่านะคุ้มค่าแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นของจากโรงงานมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ครับอ่าคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอไปก่อนนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ขอหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ